สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรัฎฌามา ไวยลาภ วันนี้จะมาวิจารณ์หนังสือเรื่องวิธีรับมือและเทคนิคการจัดการความเครียด ข้อมูลหนังสือ ชื่อหนังสือวิธีรับมือและเทคนิคการจัดการความเครียด ผู้เขียนฝ่ายวิชาการ ดีไลท์ พับลิชชิ่ง จำนวนหน้า 78 หน้า ราคา 95 บาท ISBN e-book เลข 9789744144522 สงวนลิขสิทธิ์โดย ดีไลท์ พับลิชชิ่ง จัดทำโดย ดีไลท์ พับลิชชิ่ง ในเครือบริษัท เอ็กซ์เพรสเน็ต จำกัด เนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือความเครียดของเรา ส่วนย่อย 1 ความเครียดเกิดขึ้นได้อย่างไร 2 การเผชิญกับความเครียด 3 วิธีจัดการกับความเครียด เทคนิคการสร้างสมาธิ ส่วนย่อย 1 6 ขั้นตอนของการสร้างสมาธิ 2 ทำไมแมนดาลาจึงช่วยสร้างสมาธิได้ สรุป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากว่า 95% ล้วนได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาต่างๆ จึงถาโถมเข้ามาหาอยู่ทุกวัน มันอาจจะแก้ไขได้ยาก แต่ก็มิใช่ว่าจะแก้ไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆคิด ค่อยๆทำอย่างรอบคอบ การจะแก้ไขปัญหาใดๆได้ดี ให้ได้ดีต้องมีสมาธิและปัญญาแต่ตัวสร้างปัญหาก็คือความเครียด ซึ่งเป็นตัวทำลายทั้งสมาธิและปัญญา คู่มือเล่มนี้เป็นตัวช่วยให้เรารับมือกับความเครียด พร้อมเทคนิควิธีการสร้างสมาธิในเวลาสั้นๆ เหมาะสำหรับเป็นข้อคิด ข้อพึงปฏิบัติ และเป็นกำลังใจแก่คนที่ท่านรักและห่วงใย สรุปวิธีการสร้างสมาธิ วิธีการสร้างสมาธิด้วยขั้นตอนอย่างง่ายๆ พร้อมการใช้รูปภาพแมนดาลาที่นำเสนอไว้นี้ เราสามารถจะนำมาไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆสถานการณ์ การสร้างสมาธิโดยอาศัยกระบวนการในเชิงวิทยาศาสตร์นี้ จะช่วยให้การเกิดสมาธิของเราดำเนินไปอย่างเป็นระบบและสำเร็จลงได้ ประการที่สำคัญที่สุด คือการสร้างสมาธินี้หากผู้ใดได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแล้ว สิ่งอันเป็นมงคลแห่งชีวิตย่อมอุบัติขึ้น อย่างต่อเนื่องเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ไม่มีวันจบสิ้น จุดเด่น ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการลดความเครียด และทำให้รู้ว่าความเครียดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร พร้อมเผชิญหน้าอย่างไร และพร้อมวิธีจัดการกับความเครียด และยังทำให้รู้จักเทคนิคการสร้างสมาธิอีกด้วย จุดด้อย หนังสือเล่มนี้ไม่ค่อยมีสีสันที่น่าดึงดูด จุดที่ควรปรับปรุง เนื้อหาดีมากแล้ว อยากให้ปรับปรุงแก้ไขสีสันให้น่าดึงดูด ให้ผู้คนสนใจมาอ่านมากยิ่งขึ้น เหมาะกับผู้อ่านบุคคลทั่วไปที่อยากจะลดความเครียดและอยากรู้วิธีจัดการกับความเครียด พร้อมเทคนิคการสร้างสมาธิต่างๆ การนำไปประยุกต์นำไปใช้อะไรได้บ้าง 1. วิธีการจัดการกับความเครียดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและลดความเครียดได้ดี 2. การเผชิญหน้ากับความเครียดเพื่อที่จะรู้ว่าเกิดจากอะไรจะได้รู้วิธีการปฏิบัติต่อจากนี้ 3. เทคนิคการสร้างสมาธิ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และฝึกปฏิบัติด้วยตนเองได้ สรุปของหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือจิตวิทยาเกี่ยวกับการลดความเครียดและเผชิญหน้ากับความเครียด พร้อมเทคนิคการสร้างสมาธิ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ การทำความเข้าใจกับความเครียดจะทำให้เราได้รู้ว่าความเครียดนี้เกิดจากอะไร และเรายังรู้วิธีการปฏิบัติเพื่อกำจัดความเครียดนี้ทิ้งไปอีกด้วย ขอบคุณค่ะ